สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เดี๋ยว พามาดูกล้วยหอมทองนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันลุงเลิศกันมาครับ สำหรับใครที่สนใจกล้วยหอมทองนะครับ ตอนนี้มีหน่อจำหน่ายอยู่นะครับ เป็นหน่อสาวนะครับ หน่อละ30 บาทนะครับ ตัวนี้ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ หน่อที่ไม่ถูกตัดยอดนะครับ ไม่ได้ตอนยอด กล้องขยับมาใกล้หน่อยครับเหยียบมาอีกเหยียบมาอีก นะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะทำกล้วยส่งเซเว่นนะครับ ผมก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ทำกล้วยส่งเซเว่นเนี่ยก็จะมี ระยะเวลานะครับที่แน่นอนนะครับ มีขนาดกล้วยที่ได้มาตรฐานนะครับ ที่ได้มาตรฐานของเขา มีผิวเนี่ยต้องสวยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะ ห้ามโดนแมลง โดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามมีจุดมีอะไรด้วย ถ้าเกิดมีจุดหรือว่ามีเป็นไซส์ที่ใหญ่เกินไปเนี่ยก็จะ ถูกนะครับ ถูกตีเป็นกล้วยตกไซส์นะครับ คือมันเข้าถุงแพ็กเกจของเขาไม่ได้นะครับ คือขนาดเล็กเกินหรือว่าใหญ่เกิน อย่างเครือนี้ได้ประมาณกี่หวีพ่อ
น่าจะได้สัก 3ปี
ไม่ใกล้หน่อยใกล้หน่อยกล้อง นี่ได้ไหม
ได้ได้
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้
ได้ สามวีน่าจะได้
3 หวีนะครับเครือนี้
เพราะว่ามันทั้งหมดไม่มีอยู่5แล้ว สองวีนี้คือไม่ได้เป็นเกรดบีไปตกเกรดไป อ่ะ
ตกเกรดเนาะ โอเค
ก็
คือผมก็ไม่ได้ส่งเซเว่นมานานแล้วนะครับ ผมไม่ได้ทำส่งนานแล้ว ก็เนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
น้ำ
น้ำไม่พอนะครับ
ไม่พอ
หรือว่ามาตรฐานของทางเซเว่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นมาตรฐานครับ แน่นอนอยู่แล้วเซเว่นนะครับ มาตรฐานอยู่แล้ว ต้องเป๊ะทุกอย่างต้องเป๊ะนะครับ
ทำได้ พูดถึงว่าจะทำก็ทำได้
ส่วนราคานะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาซื้อกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ใน ช่วงระยะเวลาที่ผมทำอยู่นั้น เป็นกล้วยได้ไซส์เนี่ย กิโลแล้วไหนพ่อ
กิโลละ15 บาท
15-16 บาทนะครับ
15 ถึง 20 บาท
15-20 บาท แล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ
แล้ว
นั่นคือกล้วยที่ได้ไซส์ กล้วยได้ไซส์เนี่ย ขนาดของเขาก็จะอยู่ที่1หวีเนี่ย 1.9 กิโลกรัมถึง 2.2 กิโลกรัม โดยประมาณ ห้ามต่ำห้ามเกินนะครับ ถ้าเกิดต่ำหรือเกินจะตีเป็นกล้วยตกไซส์ ราคาอยู่ที่กิโลละ5 บาท จำราคาได้ดีนะครับกิโลละ5 บาทตอนทำกล้วยส่งเซเว่นตอนนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ใครเป็นผู้รับเราอีกทีหนึ่งนะครับคนที่รับกล้วยจากเราเนี่ย ทางโรงงานก็จะไปแพ็คถุงอีกต่างหากนะครับซึ่งราคาแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเช่นกัน อันนี้ผม พูดถึงในกรณีที่ บ้านของผมนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นเรื่อยๆเดินเดินเดิน
ถ้าจะทำส่งเซเว่นจริงๆก็ทำได้ก็คือทำใบให้ได้กล้วยต้องมีใบต้องเยอะ ถ้าใบเยอะลูกก็ใหญ่ อันนี้เราไม่ได้ทำใบ
ขาดการดูแลนะครับ กล้วยแปลงนี้ขาดการดูแลเพราะว่า ลุงเลิศกับผมเนี่ยก็ยุ่งอยู่กับทุเรียนเป็นส่วนมากนะครับ 90% เลยนะครับ
ไปโฟกัสอยู่ที่ทุเรียน
มีแต่ทุเรียนนะครับลองให้ดูต้นทุเรียนหน่อย นะครับท่านใดที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับก็ขอ ฝากติดตามนะครับช่องของสวนลุงเลิศด้วยนะครับแหนมเนืองเมืองบึงกาฬนะครับผม
นี่ก็ ผ่านหนาวผ่านลมมาก็เริ่มแทงยอด
ไป เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือกล้องให้
เตรียมพ่อไปใจ เตรียมพ่อ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องแป๊บหนึ่งนะครับต้องตาม ลุงเลิศไปเลย
เพิ่งจะขึ้นน้ำให้เพื่อเราจะเอาหน่อ
ถือไม้ให้หน่อยถือไม้ให้หน่อยว่า
ต่อไป
หน่อกล้วยขายยังไงครับ
ก็อย่างที่บอกนะก็
หน่อละ30 บาทเนาะ
อย่างที่น้องเนม บอกไปนั่นแหละก็ประมาณนั้นเนี่ย
หน่อกล้วยหน่อสาวอย่างนี้หน่อละ30 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่อเล็กหน่อใหญ่ราคาเดียวกันหมดนะครับ
แล้วเอาไปเลี้ยงแล้วลูกก็จะใหญ่เองถ้าเลี้ยง ดูแลดีๆแล้วก็ลูกเขาก็จะใหญ่เอง ครับ
งามเลยต้นนั้น ง่ายอีก ต้นนี้ไม่ได้ไซส์เลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ไซส์เลยต้นนี้
เล็กเกิน
ไป
เดี๋ยวปีหน้าค่อยไปเน้น โฟกัสตรงกล้วยอีกทีหนึ่ง สำหรับแปลงใหม่ที่เรากำลังรื้อ
ปีนี้เอาทุเรียน
เตรียมที่อยู่ก็คือฝั่งถนนฝั่งนู้น แล้วค่อยไปโฟกัส กล้วหอมทองอีก ทีหนึ่งตรงแปลงตรงนู้นเราจะย้ายจากตรงนี้ไป แล้วตรงนี้เราจะเปิดโล่งเลยก็คือ มีแต่ทุเรียน
ฝั่งนู้นจะปลูกทุเรียนด้วยไหมพ่อ
อย่างเดียว ปลูกครับแต่เราจะเอากล้วยนี้ไปก่อน
ปลูก ทั้งกล้วยทั้งทุเรียน กล้วยไปก่อน
เอากล้วยไปปลูกรอเลย
ครับเดี๋ยวจะเอากล้วยไปปลูกไว้ฝากคนมา
ครับ
ชมสวน
เอาให้กล้วยเขาโตก่อนแล้วก็เอาทุเรียนไปลงช่วงจะเข้าหน้าฝนพอดี แต่ตอนนี้เราเก็บผลผลิตหมดแล้วเราก็จะเอาหน่อเขาออกไปฝั่งนู้นแล้วก็ ย้าย ระบบน้ำไปตามไปฝั่งนู้น ระบบตรงนี้เราก็จะทำใหม่ สำหรับทุเรียนโต เราจะเพิ่มหัวเหวี่ยงน้ำ
สปริงเกอร์
เป็นคู่ครับผมเป็นคู่ เราจะเพิ่มเป็นคู่อย่างต้นนี้ แล้วก็จะขยับออกมาประมาณเมตรหนึ่ง ขยับออกมาหน่อยหัวเหวี่ยงน้ำ
สวัสดีครับ ครับผม อ๋อเดี๋ยวผมต้องกลับนะครับขออีก5 นาทีครับผม ครับครับ ครับผม ครับครับครับ โอเคมา สำหรับวันนี้นะครับก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ